สหรัฐอเมริกาต้องการอะไรจากเวเนซุเอลาถึงกับต้องเปิดปฏิบัติการโจมตีแบบรุนแรง และบุกจับตัวประธานาธิบดีแบบสายฟ้าแลบเพื่อปราบยาเสพติดให้หมดไป หรือมีผลประโยชน์อะไรแอบซ่อนอยู่ใต้ดิน การเขย่าระเบียบโลกในครั้งนี้จะทำให้โลกในปี สองพันยี่สิบหก ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหรือไม่ keyword ของเรื่องนี้คือน้ำมันและการทวงคืนพื้นที่หลังบ้านที่กำลังถูกจีนและรัสเซียตีท้ายครัวครับ เริ่มกันถึงสิ่งที่มีอยู่จริงก่อนครับ สิ่งที่ทำให้เวเนซุเอลาเนื้อหอมก็คือน้ำมันดิบครับ เวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีปริมาณน้ำมันดิบสำรองมากที่สุดในโลกครับ กว่า สามแสนล้านบาร์เรล มากกว่าประเทศซาอุดิอาระเบียซะอีกครับ นี่คือขุมทรัพย์พลังงานที่สหรัฐอเมริกาพึ่งพามาตลอดหลายทศวรรษครับ แต่จุดเปลี่ยนคือความล้มเหลวครับ รัฐบาลที่มาจากเผด็จการฝ่ายซ้าย ตั้งแต่ฮูโก ชาเวซ ถึงมาดูโร บริหารจัดการผิดพลาด รัฐบาลเข้ายึดกิจการของเอกชน ไล่คนเก่งออก เอาคนของตัวเองเข้าไปทำงานแทน สร้างความสุขปลอมๆให้กับประชาชนด้วยการใช้เงินทำนโยบายประชานิยมจนเจ๊ง เกิดเงินเฟ้ออย่างรุนแรงกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อน้ำมันโลกถูกลง จนเงินเวเนมีค่าน้อยกว่ากระดาษทิชชู่ และในจังหวะนั้นแหละครับที่ชาติกำลังเป็นหนี้ คนที่เข้ามาต่อลมหายใจให้คือจีนกับรัสเซียครับ จีนขนเงินมาให้กู้เพื่อแลกกับน้ำมัน ส่วนรัสเซียขนทหารและอาวุธมาคุ้มครองความมั่นคงให้กับเวเนซุเอลา กลายเป็นว่าทรัพยากรที่เคยเป็นแหล่งความมั่นคงให้กับสหรัฐต้องตกไปอยู่ในมือของขั้วตรงข้าม เป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ครับ เพราะว่าในทางภูมิรัฐศาสตร์นั้น เวเนซุเอลาถือเป็นสนามหลังบ้านของสหรัฐ เพราะว่าอยู่ห่างจากดินแดนของสหรัฐเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น การปล่อยให้ปูตินหรือสีจิ้นผิงมาตั้งฐานทัพหรือคุมท่อน้ำมันจ่อคอหอยตัวเองแบบนี้ เป็นภัยความมั่นคงขั้นสูงสุดต่อสหรัฐอเมริกาครับ แล้วสหรัฐใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการจัดการเวเนซุเอลา นอกจากระบบการเมืองที่บอกว่าเป็นเผด็จการไม่เป็นประชาธิปไตยแล้ว สหรัฐยังใช้เหตุผลเรื่องยาเสพติดด้วยครับ โดยตราหน้าว่านี่คือ Narco state หรือรัฐค้ายาที่ส่งออกโคเคนไปมอมเมาคนอเมริกันนะครับ ถามว่าจริงไหม เรื่องนี้มีมูลครับ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์แล้ว นี่เป็นเหตุผลสำคัญในการที่จะส่งกองเรือ หรือหน่วยงานด้านความมั่นคงเข้าไปแทรกแซง เหมือนที่สหรัฐเคยทำกับปานามามาในอดีตทำให้นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลายคนมองว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่การปราบยาเสพติด หรือการเปลี่ยนตัวผู้นำประเทศเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการสร้างความมั่นคงใหม่ หนึ่ง เป็นการดึงแหล่งพลังงานกลับมาครับ เวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีปริมาณน้ำมันดิบสำรองมากที่สุดในโลกนะครับ กว่า สามแสนล้านบาร์เรล ตีเป็นมูลค่าตลาดปัจจุบันครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านดอลลาร์ หรือที่เงินไทยอยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านล้านบาทครับเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลเลยครับ ถ้าหากบริษัทสัญชาติอเมริกัน เป็นคนเข้าไปควบคุมสัมปทานนี้ และยังเป็นการการันตีความมั่นคงด้านพลังงานให้กับสหรัฐในภูมิภาคนี้ด้วยครับ สองครับเป็นการตัดวงจรยาเสพติดสหรัฐอ้างข้อมูลจากกระทรวงยุติธรรมนะครับระบุว่ารัฐบาลมาดูโรอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาเสพติดของเวเนซุเอลาครับการจับกุมผู้นำในครั้งนี้จะเป็นการตัดวงจรสีดำที่หล่อเลี้ยงระบบเผด็จการในเวเนซุเอลาได้อย่างถาวรครับและข้อที่สามครับสำคัญที่สุดเลยคือเป็นการไล่อิทธิพลของมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซียออกไปจากทวีปนี้ครับเหตุการณ์นี้มันทำให้เราย้อนเห็นภาพในอดีตนะครับที่สหรัฐเคยบุกเข้าไปในเฮติหรือปานามาเพื่อเข้าไปจัดการระเบียบหลังบ้านตัวเองหรือการเข้าไปแทรกแซงพื้นที่ยุทธศาสตร์ในตะวันออกกลางอย่างพื้นที่ของอิรักนะครับโดยอ้างเหตุผลเรื่องประชาธิปไตยและอาวุธร้ายแรงแต่สุดท้ายแล้วสหรัฐก็ได้ผลประโยชน์เรื่องน้ำมันดิบปริมาณมหาศาลใต้พื้นดินครับรวมไปถึงการบุกอัฟกานิสถานนะครับโดยอ้างว่าจะเข้าไปปราบกลุ่มก่อการร้ายแต่สุดท้ายแล้วสหรัฐมักจะได้รับผลประโยชน์จากการเข้าไปแทรกแซงกิจการของประเทศนั้นๆด้วยที่หลายฝ่ายมองว่ามันเป็นจุดประสงค์หลักของการรุกรานอธิปไตยในประเทศอื่นๆครับ การเดินเกมในครั้งนี้นะครับมันจึงสะท้อนความกังวลของสหรัฐว่าถ้าเขาทำไม่สำเร็จภาพที่จะเกิดขึ้นคือหลังบ้านของเขาก็จะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปโลกที่สหรัฐเคยเป็นพี่ใหญ่อาจถูกท้าทายด้วยขั้วอำนาจใหม่เช่นจีนและรัสเซียศึกชิงหลังบ้านครั้งนี้จึงเดิมพันด้วยทรัพยากรมูลค่ามหาศาลและศักดิ์ศรีของชาติมหาอำนาจส่วนชาวเวเนซุเอลาคือผู้ได้รับผลกระทบเต็มๆนั่นเองครับคุณคิดว่าสหรัฐจะทวงคืนเวเนซุเอลาได้ไหมหรือว่าจีนกับรัสเซียจะยึดพื้นที่นี้ได้อย่างถาวรคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเยอะๆนะครับ